สวัสดีครับ อันนี้ อยู่กับแอดออน mutant นะครับ เดี๋ยวเสกของก่อน เป็นแอดออนที่ผมเพิ่งไปโหลดมา อันนี้เป็นค้อนของฮัก ล่ะ ฮักแฮมเมอร์ โอ้โห โอ้โห ค้างค้าง เพราะว่ามันต้อง อุ้ยตุ้มเลย ได้ฮิวเลือด ได้ฮิวเลือดกับ เขาเรียกไง resistance มานะครับ ไข่ก็จะ เยอะเลย เดี๋ยวนะผมคิดว่ามันน่าจะมีของอย่างอื่นนอกจากค้อนอยู่ ไม่สิ ก็ลอง E ไอ โอ้ my god โอ้ my god อะไรนี่เนี่ย อ๋อ เดี๋ยวไปนะครับ นะผมก็ลองเสกเจ้านี่มาชิป โอ้โห โคตรแรงเลย ขอโทษกับคำหยาบนะครับ ตกใจ ของดอกเยอะเหลือเกิน อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ก็เพราะว่า คือตอนนี้เป็นเวลาพักครับ มีเวลาพักนิดเดียว <laughs> คิวดอก นี่ไง ผมขอเสก command block ก่อนนะ โอ้ มันอยู่ตรงนี้ เออ มีคนมาซิ่งหน้าบ้านครับ <laughs> มีคนซิ่งหน้าบ้าน อยู่ตรงนี้ว่าแต่ค้อนนี่มันอยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ตรงไหน น่าจะเป็นอันที่ซุกซ่อนไว้ แล้วนี่คือไข่ครับ ไข่ เดี๋ยวผมขอทำอันนี้ก่อนแป๊บนึง mutant ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ ชิมิโค ชิมิโค อะไรเนี่ย ชี โอ้ผมลืมบอกเลยครับ โมเดลสวยมาก เนี่ย โมเดลสวยมากเลย C L ใช่ไหม A L ขีด A ขีด X เออ มันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่ง เอานี่ไงได้ละ ทดสอบสิ ได้ผลจริงไหม โอ้ เสียงดังอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย ตกใจโมเดลอีกแล้ว จะตอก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  ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ เพราะว่าผม บินว่อนไปไหนนั่นน่ะ โอ้บินมาหาผมแล้ว ใจเย็น ฉันจะไม่ใช่สิ่งที่นายสามารถทำอะไรได้นะ เอาจะไปสู้กันแล้ว Iron Golem Iron Golem ก็วิ่งไปหาเนาะ มันรู้อะครับ นี่ครับจะเป็น mutant Iron Golem นะครับ โอ้โห แอนิเมชันสุดยอดมากเลย เสียงรถอีกแล้ว เหมือนในคอมไหม ที่ถ้าเราแบบโยนใส่สิ่งมีชีวิตอื่นที่เป็น mutant ไม่ได้เนี่ย มันจะตายเลย จะไปไหนมานั่น ยูมีสิทธิ์หนีไปด้วยเลย วิตี ตีได้ด้วย ตีได้ด้วย แต่ตีไม่เข้านะครับ ตีได้ด้วย เจ๋งเกิน งั้นขอลองฮักหน่อยสิ ฮัก นี่ไงฮัก ถ้าเป็นซอมบี้ฮักธรรมดาเนี่ย อยู่ตรงนี้ มานี่แล้ว มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว พุ่งมาแล้ว พุ่งมา พุ่งไปฮัก ฮักโดนตี ซอมบี้ฮักมันกระโดดไม่ขึ้นครับ อ้าว มันจะตายฮะ ระเบิดไปเลย อันนี้แปลงร่าง อันนี้แปลงร่างได้ อุ้ย มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว สู้กับฮักได้หรือไม่ เออ เสียงรถอีกแล้ว ตายครั้งแรกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวฮักก็ยืนขึ้นมาใหม่ อ่ะ ครั้งนี้ถ้าตายลุงฮักจะตายจริงๆแล้ว ขึ้นเอฟเฟกต์แบบนั้นหรือเปล่า ไม่อาจจะใช่ ผมว่าไม่ใช่ เพราะว่ามันควรจะขึ้นเอฟเฟกต์แบบนั้นตลอดเวลา อุ๊ย เนี่ย เอฟเฟกต์เนี่ย ลองไปดู เออ ตอนนี้ขึ้นเอฟเฟกต์แบบนี้แล้วก็คือถ้าตายก็ตายเลยเนี่ย Iron Golem ก็เริ่มพังนะครับ จังหวะนี้ เจอเลย โอ้ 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 นะครับ แต่ว่านั่นนะ ดูตัวแรกกันเลยนะครับ อ๋อ นี่ไง Iron Golem ตัวต่อไป Skeleton ซอมบี้ Pigman โอ้โห Pigman เวอร์ชัน 9 ซอมบี้ อันนี้ก็นี่ดิน โอ้ย โอ้ย ผมรำคาญไอ้พวกนี้ ที่มันจะตายแล้วก็ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผมเด้งออกจากเกมครับ <laughs> เออ อย่า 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 โอเค รอก่อนนะครับ โอ้ เสียงดังอีกแล้ว เมื่อกี้ผมเด้งออกจากเกมครับ เครื่องผมไม่ค่อยแรงนะ โอ้โห ตายแล้วหน่อย โอเคครับ ไฟตรงนี้ก็ดับไป ใครจะเอาไปเล่นเนี่ย ก็อย่าวางมั่วๆแบบผมแล้วกันครับ สำหรับเครื่องใครแบบแรงกว่าผมก็วางได้ตามใจเลย แต่เครื่องผมมันไม่แรงครับ ไม่แรง ครับ ไปดูต่อไป ซอมบี้ดาว โอ้ย นะครับ วิธีการฆ่าพวกนี้ง่ายๆเลยครับ ผมจะฆ่าพวกนี้ด้วยวิธีนี้ครับ น้องผมมาครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ตัวนี้มัน ตัวต่อไป น้อง เอ๊ะเสียงอะไร โอ้ตัวแรก ตัวต่อมาก็จะเป็นซอมบี้ เอ้ย ผมไม่ใช่อะไร พูดอะไรผิดแน่ๆเลย มันคือ spider pig นั่นเอง เดี๋ยว ใช่ไหม มันจะเป็นแบบแมงมุมผสมกับหมูครับ ผสมกับหมู โอ้ นั่น อ๋อ มีการโยนหอกใส่ด้วย ต่อไปก็เป็น mutant axolotl ครับ เฮ้ย เสียง อู้ สีเขียว สีเขียว โอ้โห โคตรเยอะเลย ดาวก็น่าจะตายแล้ว mutant wolf หมาป่า mutant wither skeleton ไม่ถูกกันอยู่แล้วครับ อู้ ตายโคตรง่ายเลย ต่อไปนะครับ mutant piglin ตัวนี้นี่น่าจะมีความสามารถแบบ เลลันโกเลม อู้ ความสามารถของ เลโอ้ โอ้ ไม่ นะครับ คือผมบอกแล้วนะ เครื่องผมมันกาก <laughs> กากมาก แล้วก็มันก็จะช้าแบบนี้สำหรับผมนะ มันจะมีเอฟเฟกต์ขึ้น นี่มันไม่ตาย ฮัลโหล สเกสโนว์โกเลม creeper ตายไปเถอะ creeper เนี่ยครับ เดี๋ยว ที คืออาจจะมีเสียงรบกวนบ่อยขึ้นก็เพราะว่าน้องผมเข้ามาเรียกข้างในนะ จริง 2 5 5โอเคนะครับตายครั้งแรกเนี่ย มันจะปล่อย โอ้โห ปล่อยลูกน้อง น่ารักมากเลย แต่ครั้งที่สองจะดูดไปแล้วก็จะระเบิดนะครับ แล้วก็จะ drop ไข่ออกมา ครับ อันนี้ไง เก็บไข่มาแล้ว เหมือนว่าไข่มันฟักได้ พวกจิ๋วๆนี่ระเบิดได้หมดเลยครับ น้อย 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 ก็อะไรเนี่ย ลูเดอร์ โรเดอร์ โอ้โห ว้าว สำหรับชุดนี้ก็จบแล้วนะ ไปดูชุดต่อไปเลย อะไรเนี่ย เดี๋ยวมาดูไข่กัน โอ้ ไข่แบน ไข่แบน นะ ชุดสุดท้าย อันนี้เป็น mutant Piglin แมว นี่นะฮะ ก็จะเป็น skeleton มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับแอดออนนี้นะ สะดุดขาล้ม โอ้ ของ drop เยอะ อุ้ย เสียงดังมาก ใครมาแว้นหน้าบ้านผมเนี่ย สำหรับการรีวิวก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอ้ ดูดิ วิ่ง แล้วก็จะเป็นตัวสองตัวนี้สองตัวนี้ฆ่าได้ไหม ตาย ทดลองอะไรดี ผมอยากเห็นเอ็กซ์ลอตแปลงร่าง เอ็กซ์ลอตแปลงร่างจะเป็นไงเนาะ มาแล้วมันใจแล้วนะเกินขึ้นไป ลุยน้ำไปแล้วครับจังหวะนี้เอ็กซ์ลอตผม เอ็กซ์ลอตสีน้ำตาลจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลตามนะ อู้แหลก เข้าไปแล้วนะว่าแต่เอ็กซ์ลอตหายไปไหนน่าจะอยู่ด้านในนี้โอ้ตายแล้ว อู้ สีน้ำตาลก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันฮะ ขนาดเป็น mutant ยังน่ารักเลยคุณคิดดูดิ โอ้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนจบคลิปผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็น game mode survival นะครับ แล้วก็ปายานี้ไป มันจะมาหาเราไหม มาแล้ว มา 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 <laughs> ไม่มาครับทุกคน เราจะวิ่งตามนายไปจนกว่านายจะมาหาเรา Yes, this is อันนี้ ก็สำหรับการรีวิววันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ ผมว่าจะเปลี่ยน skin นะครับ เปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน ผมว่าจะเอา skin เปลี่ยน skin อื่นแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะมีคนใช้แล้วนะ แต่ผมไม่รู้จะเปลี่ยนตอนไหน หรือก็อาจจะไม่เปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ บายเจอกันใหม่